สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Spraynam จะมาทำเมนู มัสมั่นนะคะ ตอนนี้อยู่ปารีสนะคะ ก็ นี่แหละองค์ประกอบที่จะต้องทำส่วนที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็มีกะทินะคะที่หาได้กะทินี้นะคะ อร่อยดี แล้วก็มีพริกแกงมัสมั่นนะคะอร่อยดี แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลนะคะ เกลือ น้ำปลานะคะ อบเชยนะคะ มันฝรั่งแล้ว ทานประมาณ5ท่านก็จะเตรียม ตีไปคนละ3ชิ้นนะคะ <laughs> ก็จะเยอะนิดนึง <laughs> เผื่ออร่อยนะคะ <laughs> โอเค อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมน้ำตาลเราเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอาจจะรักสุขภาพนิดนึง <laughs> เหมือนจะรักสุขภาพนะคะ แต่ว่าก็มีกะทิเข้ามา <laughs> แต่มันคือจะเป็นตัวนี้เหมือนจะรักสุขภาพ ไม่รอดอยู่ดีนะคะกะทิค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเตรียมเริ่มทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะ เริ่มต้นนะคะ เรามา ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆ แล้วเราก็เอาน้ำมันลง จากนั้นก็เอาพริกแกงนะคะ ลงไปผัด ผัดให้พริกแกง มีกลิ่นหอมออกมานะคะ ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะมีกลิ่นหอมของพริกแกงนะคะ ค่ะ คนไปจนได้กลิ่นหอมของพริกแกงนะคะ เริ่มเข้าทั่วแล้วนะคะ เริ่มมีกลิ่นหอมของพริกแกงแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ เตรียมการนะคะ เตรียมการใส่ น้ำกะทิลงไปค่ะ นี่นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ คนให้แตก คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆให้กะทิมันแตกเข้ากับ พริกเครื่องแกงนะคะ เครื่องมัสมั่นนะคะ ค่อยๆคนไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆไปก่อนนะคะ ค่ะ พอกะทิพริกแกงเริ่มเดือดแล้วนะคะ คนจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ไก่ที่เราเตรียมก็จะ เยอะเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย 5 ท่านนะคะ ที่จะทำทานกัน มื้อเย็นนี้นะคะ โอเค ใส่ลงไปแล้วจากนั้นก็ ทำการคนนะคะ ให้ไก่เข้าถึงหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้เนื้อไก่เข้ากับน้ำกะทินี้นะคะ โอเค ค่อยๆทำไปนะคะ ให้เข้าถึงเนื้อ ค่ะ เนื่องจากว่า ไก่เราเยอะนะคะ เราก็จะเติมน้ำกะทิลงไปหน่อยนะคะ เพื่อให้มันมีปริมาณท่วม เนื้อไก่นะคะ จะได้ให้สุกนะคะ ให้เข้ากับเนื้อไก่ได้ดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาใส่ นี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ นี่นะคะ เตรียมไว้ เป็นคนชอบ เลยใส่เยอะๆ <laughs> ชอบถั่วมาก ใส่หมดเลย นี่ค่ะ นะคะ ทิ้งประมาณ 10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงนะคะ เดือดพร่านๆ จากนั้นเราก็มาเตรียมปรุงรสนะคะ ใส่เกลือลงไป ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลนะคะ ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ หวานมากหวานน้อย เอาที่เราชอบในรสชาติ จากนั้นก็ทิ้งไว้อีก 20 นาทีนะคะ แล้วเรามาชิมดู หน้าตาประมาณนี้นะคะ ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ สีสัน สวยงามนะคะ โอเค มัสมั่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ปึ๊บ